กลับมาอีกแล้วโปรโมชั่นวันที่ สิบเอ็ด
เดือนสิบเอ็ด
จอง สิบเอ็ด บาท
นานสิบเอ็ดวัน
โอ้โหนะครับผมมิตรรัก เอฟ ซี แฟนเพจเราครับผมนะ
จ้า
จองวันนี้นะครับ รับชุดแต่งไปเลยครับจะเป็นแม็กใหม่ยางใหม่
เออมีลาย
ที่
ที อี สามเจ็ดอาร์
ครับ
อี สามศูนย์ซี
ครับ
ยี่แปด
โอ้โหเท่านั้นยังไม่พอครับผมนะ
จ้า
เรามีชุดน้ำมันเครื่อง
กองเครื่อง
เปลี่ยนให้ใหม่ใช่ไหม
ใช่แล้ว
พอหรือยัง
ไม่พอ
เอาไปเลยครับผมติดฟิล์มให้รอบคัน
อ่ะ
นะครับ มีอะไรอีกครับผม
แบตเตอรี่
โอ้โห
กองแอร์
โอ้โห
ติดฟิล์มแล้วก็อะไรอีก
อ๋อติดไปแล้ว
ที่ปัดน้ำฝน <laughs> ที่ปัดน้ำฝนเอ้อเท่านั้นพอไหม
โอ นะฮะ ไม่พอ
อะไรอีก
ไม่รู้ครับเต็มเลยครับ แบตเตอรี่
ไม่รู้ได้ยังไงเราเป็นคนขายรถ
มันเยอะจริง ๆ ครับผมนะฮะ
เออ
เรามาเถียงกันหรือเปล่าเนี่ย
จะบอกว่าเมื่อก่อนเรามีบริการช่วยเหลือนะคะหนึ่งปีเต็มตอนนี้ก็ยังมีอยู่
<laughs> มีอยู่ครับ
แต่สิ่งที่เพิ่มมาเมื่อก่อนใช่ไหมเราอะไรนะ รับประกันหนึ่งปี
จ้า
หรือหนึ่งหมื่นกิโล
ครับ
ตอนนี้เพิ่มมาเป็นสองปีหรือ
สองหมื่นกิโลเมตร
เอ
โอ้โหนี่เอาไปจุกๆครับผมนะเฉพาะนะครับโปรโมชั่น
อ ใช่แล้ว จ้ะ
สิบเอ็ด เดือนสิบเอ็ดนะครับผมต้อนรับวันลอยกระทงด้วย
เดือนสิบเอ็ดค่ะ ใช
โอ้โหนี่โปรนี้บอกว่าคุ้มจริงๆนะครับผมสำหรับรถด้านหลังเราก็จะเป็น
่
ดีแม็ก ทั้งหมดเลยนะครับนะตัวแคปเริ่มต้นประมาณ
ใช่
เจ็ดพัน กว่าบาท
ใช่
นะครับสี่ประตูก็ประมาณ แปดพัน
แปดพัน
นะครับก็ตามรุ่นตามยี่ห้อนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวมาดูของแต่งกันนี่
อ่ะ ใช่
โอ้โห เป็นไงเลยนะ
เออ คือแบบได้รถไปไม่พอนะเราต้องมีประดับยนต์ให้ด้วย
นี่ลูกค้าเลือกเอา ที อี นะ
ใช่
อาร์ อี ซีอี
จี
นะฮะน้ำมันเครื่องเปลี่ยนใหม่ทุกคันอยู่แล้ว
อ่าอันนี้เป็นยี่ห้อนะที่เราใช้
นี่ แบตเตอรี่ปัดน้ำฝนครับ อันนี้คือแค่บางส่วน
จ้ะ บางส่วน
บางส่วนไม่สามารถเอามาได้
ถูกต้อง
นะครับพวกช่วงลูกช่วงล่าง
จ้ะ
เราดูแลให้ได้นะ แต่ว่า
ดูแลให้ครบวงจร
ถูกต้องครับผมอ่ะเดี๋ยวดูรถหน่อยครับ วันนี้มี
อ่า
X Series ตรงนี้
มีทั้งแคปและสี่ประตู
นะครับฝั่งนี้ยาวเลยฮะ
ยาวเลย
ฝั่งนู้นมีอะไรครับผมฝั่งนู้น
อันนี้ก็มี X Series นะคะแคปแล้วก็สีเทาสีบอลสีโอ้โหเยอะแยะ
เยอะแยะมากมาย
เดี๋ยวมีสีดำเข้ามาอีกเพิ่มอ๋อ
อ่านี่ครับผมรถนี่มีเยอะมากครับผมใครที่สนใจรถมือสองนะครับ
จ้ะ
รุ่นไหนสีไหนแบบไหนครับ สามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยครับผมฝากช่องทางติดต่อหน่อยครับน้องนัทจ๋า
เออ ช่องทางติดต่อนะคะเบอร์โทรลิงก์ไลน์ปักหมุดไว้ให้แล้วนะต่างจังหวัดทำสัญญาให้ถึง
ครับ ที่
ส่งรถให้ฟรีถึง
บ้าน
พาเอารถ
<laughs>
<laughs> รีบรับรถพาสาวไปเที่ยวลอยกระทงนะจ๊ะ
เออเจ้า